สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานไพ่วันนี้กันนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มาดูกัน วันนี้ พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณบ้างนะ พลังงานวันนี้ โอเคอะมีคนคนหนึ่งอะนะคะ เขารู้สึกสับสนนะ แล้วก็เหมือนว่า เขาเห็นว่าตอนนี้ตัวคุณดูดีขึ้น เสียดายคุณนะ คนคนนี้ นะคะ มีคนเสียดาย คิดถึงนะ เครียด คิดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะ น่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนะ บางท่านเหมือนว่าทะเลาะอะไรกันไป นะคะ บางท่านที่ผ่านมาเหมือนว่าตัวเขาอะไม่ยอมคอมมิตในความสัมพันธ์กับคุณนะ คือเหมือนกับว่าคบไปวันๆคุยไปวันๆไปเรื่อยๆอะนะคะ สถานะความชัดเจนก็คือไม่มี เนี่ย ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระ เขาอาจจะ เหมือนกับว่า ชอบบริหารเสน่ห์นะคะ คุยไปเรื่อยๆคบไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรกับใครเลย นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้สนใจเขาเหมือนเดิมแล้วเนาะ เหมือนตัวคุณตัดเขาไปแล้ว ตัดทิ้งไปแล้ว เหมือนว่าเขาอะไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ตัวคุณเองก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะคะ ที่จะต้องไปเห็นคุณค่าในตัวเขาเช่นกัน ฉะนั้นถ้าใครที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ตัวคุณก็สามารถตัดจบนะคะ แล้วก็เดินออกมาเนาะ นะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณมีชีวิตที่ดี มีความสุข ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดู happy อะนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาอะนะคะ มาเหมือนแบบเขาอะมาสืบมาส่องคุณนะ มาแอบส่องคุณ แล้วเขาก็เห็นว่าตัวคุณอะนะคะ ดูดีขึ้นเนาะ ทำไมคุณแบบ ดูดีขึ้นอะทำไมคุณดู ไม่ hurt เลย คุณดูแบบ ไม่เสียใจอะไรเลยอะนะคะ ที่แบบไม่มีเขาในชีวิตอะทำไมคุณดูโอเคเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองอะนะคะ ไม่โอเค ในฝั่งของเขาอะ เขาไม่โอเคนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของความเสียดายคุณ นะ อยากที่จะกลับมาง้อ อยากที่จะกลับมาคุยกับคุณ อยากจะกลับมาคอมมิตคุณด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาก็กลัวแล้วแหละนะคะว่า กลัวว่าคุณ เหมือนแบบจะมีใครมาแย่งไปอะนะ คือกลัวจะมีใครมา คอมมิตกับคุณ จะมีใครมาชอบคุณ จะมีใครมาจีบคุณ แล้วเดี๋ยวเขาจะเสียคุณไป นะคะ คนคนนี้ดูเขาเป็นคนที่ทำอะไรย้อนแย้งนะ ปากไม่ค่อยตรงกับใจ นะคะ แล้วก็ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมา ตัวเขาอะ ไม่ได้ดูแล take care ไม่ได้ทุ่มเท ไม่ได้เอาใจใส่อะไรคุณนะ อือฮึ เหมือนกับว่าเขาคิดว่าคุณคงไม่ไปไหนอะเนาะ นะคะ แต่ตอนนี้ตัวเขาก็ได้รู้แล้วแหละนะคะ ว่าเวลาที่ตัวคุณ บทจะไม่เอาก็คือไม่เอาเนาะแล้วตัวคุณก็คือเด็ดขาดชัดเจนมากนะคะ นั่นแหละ เขาก็เลยรู้สึกกลัวคุณขึ้นมาเนาะ โอเคอ่ะพลังงานของเขาก็ประมาณนี้แหละนะ ตอนนี้ดูเขาก็แบบวุ่นวายเนาะวุ่นวายวุ่นวายกับตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ นะ ว่าจะยังไงดี ก็อยากจะกลับมาง้อคุณนะ แต่ว่าตอนนี้คุณน่าจะมีตัวเลือกมีทางเลือกของคุณเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณไม่ใช่ของตายนะคะ นั่นแหละ โอเค อ่ะพลังงานประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ